คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานตัว วี ไอ พี ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นฟุตบอลโกปาเดเรียนะครับ ยูเวนตุสพบเซาโซโลนะครับก็ผลปรากฏว่าเริ่มเกมมายีนาทีที่สามนะครับยูเว่ออกนำไปก่อนนะครับ แล้วก็ทีมเยือนตีเสมอได้ นาทีที่ยี่สิบสี่นะครับครึ่งเวลาแรกมีสองประตูนะครับแต่ว่ายิงไวไปนะครับก็ราคายังไม่ได้ก็ถือว่ายิงไวปล่อยผ่านนะครับ เรายังไม่ได้ลงทุนวันนี้เรามาว่ากันใหม่ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละสิบห้าบาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ดห้าคู่ต่อวันเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นท่านไหนนะครับสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมฮอลแลนด์จูปิแลนด์ลีกนะครับลงแข่งขันเวลาตีสองเป็นการพบกันระหว่าง เอ ดี โอ แดนฮาร์กนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ็ม วี วี Matrix นะครับก็ เจ้าบ้านนะครับลงแข่งขันไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้ห้ายิงได้ห้าสิบสี่ เสียสามสิบเอ็ดมีห้าสิบสี่แต้มนะครับอยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันไปแล้วยี่สิบห้านัด ชนะเจ็ดเสมอสองแพ้สิบหกยิงได้ยี่สิบสามเสียถึงห้าสิบประตูเลยนะครับมียี่สิบสามแต้มอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับ สถิตินะครับทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ห้านัดนะครับก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับ การันตีการมีสองประตูนะครับไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมาดูราคานะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ทั้งสองฝั่งนะครับก็ทั้งฝั่งเจ้าบ้านและทีมเยือนนะครับจ่ายน้ำเท่ากันปัจจุบันนะครับราคาแฮนดิแคปได้ขยับไหลไปให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับหรือว่าลูกครึ่งจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่สามลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุด เก้าสาม ทั้งสองฝั่งนะครับปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังอยู่ที่สามลูกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาสากลเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ พูทีมเยือนชนะจ่าย ห้าจุดสองห้า นะครับ ก็ปัจจุบันนะครับราคาพูได้มีการปรับเปลี่ยนไหลไปแนวทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจ่ายถึง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ ก็ปิดโอกาสทีมเยือนเลยนะครับ ที่จะสามารถบุกมาเอาชนะทีมเจ้าบ้านนะครับ ก็ จากเรทราคานี้นะครับ ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะจ่าย หนึ่งจุดสามสาม ของบอลที่ต่อลูกครึ่ง ก็ยังไม่ได้การันตีนะครับ ว่าหน้าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ แต่การันตีการมี หนึ่ง ประตูจากหน้าบอลต่อหรือเจ้าบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเรามาลุ้นประตูที่สองจากทั้งสองฝั่งกันนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก เอ ดี โอ แดนฮาร์กนะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เป็นกลุ่ม วี ไอ พี ฟรีนะครับ รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ท่านไหนนะครับสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก วี ไอ พี และสมาชิก Over Score หนึ่งหกแปด ทุกท่านนะครับ โชคดี ขอบคุณครับ